เป็นประเด็นใหญ่โตเลยครับตอนนี้ หลังจากมีอจบางคนมาบอก ว่าผู้ใหญ่บ้าน พอบาผู้ใหญ่บ้านนี่นะครับพี่น้อง ดังได้ก็ดับได้พะนะดังได้ก็ดับได้ว่าซานพี่น้องเออออกมาพร่ำเพอพรรณนาในหลายๆเรื่อง ล่าสุดก็เป็นเรื่องกับ เอฟ ซี เอฟ ซี ทะเลาะกงทะเลาะกันหรือว่าทะเลาะกับเพิ่นผมก็บ่ฮู้ดอกผมจับเว้าแล้วก็จับใจความฟังฟังแล้วจับใจความบ่ค่อยได้ว่าสิเอากันกงกันไกลไปจึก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 กันว่าซานนะครับพี่น้องผู้ใดสิไปเอากรรไกรไปจึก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 กันเนาะมันแม่นแนวบ่ล่ะพี่น้องเออแม่นบ่มันแม่นอยู่บ่คือบ่มีหลักฐานหลักฐานอยู่ไสเขาอยากหาอยากมีหลักฐานน่ะนะเว้าง่ายๆซะเอออยากเห็นหลักฐานนะว่าเอ้ยเออการที่คนเขามันจะไปจึกจึกจักจักกันเนี่ยมันต้องมีหลักฐานไม่ใช่พูดมาลอยๆไงทุกสิ่งทุกอย่างนะจะไปบอกว่าให้อ่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยบอกว่าดังได้กระดับได้คันบ่ไปห้ามปรามกลุ่ม เอฟ ซี พวกนี้กลุ่ม เอฟ ซี หัวรุนแรงนะคอยสิบอกให้นะดังได้กระดับได้นี่นะผู้ใหญ่บ้านก็บอกได้คำเดียวว่าแล้วก็บอกว่าดังไฟอะนะคนหอมหอมหอมอยู่นะ <laughs> แล้วก็บอกกันได้ว่าดังไฟอ่ะเออมีแต่ดังไฟอ่ะเอาป้าเอาระวางสิควันหอมหอมหอมน่ะแล้วก็บอกว่าบูฮูจักอจผู้นี้แล้วก็วางสิเนาะเออแล้วก็บอกกันแหละแล้วก็ไปบอกว่าไอ้ดังได้กระดับได้สิบอกเด้อขนาดคนในนิทานข่อยนี่ไอ้ยายเป๋ออ่ายายงางยังบ่ดับแหม่ซุมื้อนี่ยังลันลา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 เออและเจ้าไปผิดกันกับผู้ใดอยู่ซื่อๆกับว่าโวยวายใส่อ่าผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านไปเฮ็ดจังไงเจ้าเจ้าอยู่ซื่อๆเจ้าไปผิดกันกับผู้อื่นเจ้าบอกให้ผู้ใหญ่บ้านไปห้ามนะแต่ขนาด เอฟ ซี เจ้าเจ้ายังห้ามบ่ได้เลย เอฟ ซี เจ้าไปละลานคนอื่นน่ะเจ้าก็ยังไปตามห้ามบ่ได้เลยแต่ก่อนน่ะน่ะเออฟาดฟันกันกับพ่อใหญ่ไอ้นั่นน่ะพ่อใหญ่ยังก่อนเขาเอิ้นน่ะพ่อใหญ่ไอ้กะปิยังไงน่ะเออพิธีกรโหนน่ะน่ะเออครูกะปิอ่ะน่ะว้ายแต่ก่อนฟาดฟันกันว่าซั่น เอฟ ซี เจ้ากับ เอฟ ซี ไอ้ครูกะปิอ่ะน่ะคือบ่เห็นอันนี้นะคือบ่เห็นจะไปห้ามห้ามไม่ได้นะห้ามไฟไม่ให้มีควันน่ะมันก็ยังห้ามง่ายกว่าห้ามพวก เอฟ ซี ทั้งหลายแหล่ที่จะให้ไปฟาดฟันกับคนนั้นคนนี้มันห้ามบ่ได้ร้อยพ่อพันแม่เออหมื่นพ่อแสนแม่สันน่ะเออ ขนาดตัวเองยังห้ามคนอื่นไม่ได้เลยเจ้าสิไปบอกไอ้ผู้ใหญ่บ้านไปห้ามผู้นั้นห้ามผู้นี้และเจ้ามาบอกว่าไหนดังได้ก็ดับได้ผู้ใดสิเฮ็ดให้ผู้ใหญ่บ้านดับข่อยถามเนี่ย ฮะ มันดับบ่ได้ดอกเพราะอะไรเขาหนึ่งเขาใช้ความสามารถ เออสองเขาใช้ความดีสามเขาเก่งเขาคิดงานคีเอทงานออกตลอด จะดับตอนไหนถามก่อนเนอะ เอฟ ซี เขาสนับสนุน จะไปบอกว่าดังได้ก็ดับได้โน่นนั่นนี่ คือยังไงวะเอ๊ะล่าสุดนี่ผู้ใหญ่บ้านมีงานเข้าอีกแล้วห้างาน <laughs> นี่แหละ เจ้าเลือกข้างถือหรือแม่นบ่ หรือว่าเจ้าไม่ได้เลือกข้างเจ้าบอกว่าเจ้าไปขอเจ้าขอโทษไอ้ อ่ายังก็ ครูครูปรับเจ้านะคู่กรณีเจ้า อ่าเจ้าบอกว่าเจ้าไอ้ขอโทษคู่กรณี ก็แล้วแต่เจ้าเจ้าเฮ็ดจังไดเฮ็ดไปเลยแต่ว่าทางที่ข่อยบ่ได้สนใจ บ่ได้มานั่งอารัมพบทกับพวกเจ้าดอก พวกที่ข่อยสนับสนุน อ่าผู้ใหญ่บ้านคือเก่า อืม แต่ที่เจ้าบอกว่าไอ้สิมีคนเอากันกงกันไกลไปไล่จุกจุกจุกกันน่ะ ขอหลักฐานแน่ เขาผิดกันเองหรือเปล่ามันบ่ได้เกี่ยวกันกับไอ้ผู้ใหญ่บ้านนี่ล่ะผู้ใหญ่บ้านแล้วไปบอกติว่าเอ้ยมึงไปไอ้มึงมึงไปเฮ็ดอันนี้เลยเด้อมึงเอากรรไกรไปไล่จึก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 เขาเลยเด้อ มึงเอาไอ้มีดอิโต้ไปไล่ปุ๊บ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 เขาเลยเด้อจังซั่นบ่ แกไม่มีจิตอกุศลขนาดนั้นแกไม่เคยไปใส่ร้ายป้ายสีใครและแกก็ไม่อ่าไม่ไปแบบว่าบอกให้คนโน้นคนนี้ไปทำร้ายคนนั้นคนนี้ แล้วบ่มีดอกจ้า นะและเจ้าเป็นอิหยังอยู่ซื่อๆก็ออกมาบลึบบึบบับเสียที่แต่หลายๆคนเขาศรัทธา เสียที่แต่หลายๆคนเขาไอ้ฮักเขาไอ้ชื่นชม ออกอยู่ซื่อๆก็ออกมาบเลิงเปิงปางบเลิงเปิงปางมาคืออีหยังวะ <laughs> ข่อยถามเนี่ย มันคืออะไร มันเป็นยังไง อืม เว้ยเนาะนะบ่แม่นเจ้าติสิดับ <laughs> ดังได้ก็ดับได้พะนะสมโพ ดอกข่อยคิดฮอด ข่อยคิดฮอดคู่กับปีเนาะเป็นหยังว่าซั่นดอกข่อยนั่งคิดพินิจพิจารณาอยู่เป็นหยังจังผิดกันกับพ่อใหญ่อันนี้แท้คู่กับปีว่าซั่นดอกเป็นหยังจังฟ้องร้องกันแท้ว่าซั่นบัดใด นะข่อยถึงบางอ้อแล้ว <laughs> อ้าวข่อยฮอดบางอ้อแล้วว่าเป็นหยังเออมันจังฟ้องร้องกันเป็นหยังมันจังผิดกันมานึ่งมาเนิดหยุมกันมานึ่งมาเนิดโอ้เป็นเพราะอย่างนี้นี่เองนะครับนะเออ อัตตาเจ้ามันสูงอีโก้เจ้ามันสูงคิดว่าเจ้าเป็นใน อ่าอจแล้วเจ้าสิไปบอกผู้ใดผู้อื่นเขาก็สิฟังเบิดบ่จ้านะ บอกเจ้าของก่อน นะแต่เจ้าของยังบอกเจ้าของบ่ได้คนในครอบครัวเจ้าของยังบอกบ่ได้เลยหลายๆคนน่ะนะสิไปไล่เที่ยวไปแบบว่าเป็นขวัญไป เที่ยวไปถากผู้นั้นถากผู้นี้ แต่ตัวเองถากด้ามตัวเองไม่ได้นะเออ ขวานน่ะ มันถากด้ามตัวเองไม่ได้นะครับ ยกเว้นจะถอดออกมา เออ แต่เขาถอดไม่ได้ไง บางคนน่ะ เพราะว่าอะไรอัตราสูง เออ อีโก้สูงไง จะถอดหัวออกจากด้ามมาก็ไม่ได้อีกนะก็เลยยึดอยู่อย่างนั้นแหละ เที่ยวไปถากคนโน้น เที่ยวไปถากคนนี้ พอไปชี้หน้าคนโน้นอย่างนี้อย่างนี้ แต่สามนิ้วน่ะ เออ แต่สามนิ้วน่ะสามนิ้วสี่นิ้วน่ะ มันหาเข้าตัวเองเด้เอออยู่ซื่อๆเจ้ากับมาเปลืองเปิงปางมาฝากถึงผู้ใหญ่บ้านเนี่ยดังได้ก็ดับได้ ต้องไปเตือนคนโน้นต้องไปเตือนคนนี้อ่าสามสี่ห้าคนนั่นน่ะต้องไปบอกพวกหัวรุนแรงนะโอ้ยแต่เจ้ายังบอก เอฟ ซี เจ้าบ่ได้ เจ้าไปบอก เอฟ ซี เจ้าก่อน มันไม่มีใครสามารถที่จะบอก เอฟ ซี ได้หรอก เออ ทางที่ดีสูบ่ต้องผิดกัน เข้าใจบ่และสูผิดกันแล้วสูบ่ต้องเอามายุ่งยากกับพยาบาล เพราะอะไร เพราะเพิ่นบ่ได้ไปยุให้สูผิดกัน สูผิดกันเอง เออ เหตุผลเพราะอะไรนะ คอมเมนต์บ่บ่ถือกัน โพสต์บ่เออคอมเมนต์บ่ถือใจ เออ โพสต์บ่ถือใจก็ยุ้มกันเอง นะ ต่างคนต่างไม่ชอบพฤติกรรมของกันและกัน แล้วจะมาบอกให้ผู้ใหญ่บ้านไปไปห้ามวันนี้แม่อยู่ซื่อว่าดังได้ก็ดับได้ ดับได้ดับเพราะ เอฟ ซี มันสั่นโอ้ยเป็นบ้าเจ้าก็เด้อเนาะไผสิไปดับเพราะ เอฟ ซี นะยกเว้นตัวเขาเองคันตัวเขาเฮ็ดบ่ดีนะเออเขาก็สิดับเองหั่นล่ะนะแม่นบ่พี่น้องข่อยบ่ยอมข่อยบ่ยอมเรื่องนี้ข่อยบ่ยอมบ่จังซี่บ่ <laughs>